สตรอเบอรี่ของเราก็ยังคง งดงามอยู่นะจ๊ะเพราะว่าเจ้าตุ่นเขา มาพรวนดินให้โดยอัตโนมัติเนี่ยค่ะ ดูค่ะดู ตุ่นเขาเข้ามาประจำที่ของเขาแล้วนะจ๊ะในฤดูหนาวจ้า แล้วเขาก็ ดันดินขึ้นมาด้านบน แบบนี้ผักกาดหอมก็ตักเอาดินไว้เพาะปลูกค่ะเป็นดินขุยตุ่นนะคะ จึงทำให้ผักงดงามจ้า เสียงนกก็ดังมากค่ะ คุณเลมโบยังไม่ตื่น <laughs> ก็รีวิวซะเลยค่ะจะได้หนึ่งคลิปเนาะเดี๋ยวทำนู่นทำนี่เพลินๆด้านบนบ้านไม่ได้ลงมาทุกอย่างก็หายแวบ <laughs> กลับมาเหลือแต่กิ่งก้านเดี๋ยวมานั่งเศร้าเสียใจว่าโอ๊ยทำไมไม่ได้เก็บไว้ก่อนค่ะเพราะว่า ปีหนึ่งมีครั้งเดียวจ้ะร่วงแล้วก็ร่วงเลยจ้ะปีหน้านั่นแหละ แค่ได้มีโอกาสรีวิวกันอีกครั้งหนึ่งนะจ๊ะ ว้าว สระปลาของเรานะคะ ในขณะนี้ <laughs> ต้นไม้ใบหญ้า ทั้งเหลืองทั้งขาวทั้งแดงร่วงหล่นหมดแล้วจ้าผักกูดก็ ตายหมดแล้วค่ะ ดอกจัสมินพุ่มดอกมะลินะคะในช่วงฤดูร้อนสวยงามมากค่ะตอนนี้ก็เหลือแต่กิ่งก้านจ้ะ แล้วก็มีเสน่ห์แล้วก็สวยงามไปอีกแบบนะคะในช่วงฤดูใบไม้เปลี่ยนสีค่ะไม่ว่าจะเป็นใบ จากต้นหรือ ดอกมงดอกไม้เห็นไหมคะตาม ริมสระปลาเล็กๆของเราค่ะ ก็เปลี่ยนสี ก็เก็บภาพบรรยากาศเอาไว้ก่อนที่มันจะไม่เหลือค่ะเดี๋ยวก็หายไปหมดนะคะหิมะมาเขาก็พวกใบอะไรสลบหมดนะ พอถึงฤดูร้อนปีหน้าเขาก็ขึ้นมาใหม่ เป็นเรื่องมหัศจรรย์เลยเนาะค่ะปลาตอนนี้เขาไม่ขึ้นนะคะให้อาหารก็ไม่ขึ้นแล้วเพราะว่าเขาอาจจะจำศีลแล้วก็ได้ค่ะ 4-5 เดือนนะไม่กิน อาหารเลยเขาก็จะอยู่ได้หิมะมาเขาอยู่ได้ไงแปลกเนาะ โหอดทนมากเลยปอปลา นี่เจ้าสกูตเตอร์ฟินมากค่ะบรรยากาศแบบนี้ ก็ชอบมากค่ะ หมดแล้วค่ะไม่เหลือแล้วค่ะเดี๋ยวไปดู ไอ้ ต้น ผักบุ้งฝรั่งกันนะ ค่ะนี่นะคะต้นผักบุ้งฝรั่ง พอใบมันร่วงหล่นลงมาแล้วต้นของมันนี่ก็จะทำประโยชน์ได้เหมือนกับแขนงไผ่เล็กๆนะคะ ปีที่แล้วผักกาดหอมก็มาเก็บเอาเก่าๆแก่ๆ <laughs> เอาไปทำค้างปักชำ พืชผักที่เราเพาะชำอะค่ะ เนี่ยก็เป็นค้างให้ถั่วฝักยาวสีม่วงอะจำได้ไหมคะ ก็มีประโยชน์เลยค่ะ เนี่ย ก็เพิ่งเคยเห็นนี่แหละค่ะ <laughs> ตอนที่มาอยู่กับคุณแลมโบ้นี่แหละที่บ้านเดิมไม่มีนะคะ ผักบุ้งฝรั่งค่ะ ได้กินยอดด้วยนะ แล้วก็ได้ลำต้นของเขาเป็นประโยชน์ด้วยค่ะ อยู่ในสวนเลย มุมนี้นะคะ ก็จะดูเศร้าๆเหงาๆนะ เนี่ย เพราะว่า ใบไม้มันร่วงหล่นแล้วค่ะ ก็เหลือแต่กิ่งก้านแบบนี้แหละค่ะ เขาจะสวยงามอีกครั้งหนึ่งก็ตอนที่หิมะมันมาเกาะ เป็นริ้วขาวๆนะคะ ก็ รอไปก่อนค่ะ ตอนนี้มือทำไมแข็ง <laughs> มือเหี่ยวเลยค่ะ ก็10องศาเนาะ แล้วก็ลมแรงด้วยค่ะ ก็ยังฟินกับบรรยากาศนะคะ หันมาตรงด้านหลังของจัสมินหรือว่าพุ่มดอกมะลินะคะ เห็นไหมคะ ไม่เหลือเลย ในการทำความสะอาดก็จะทำได้ช่วงเนี้ยจะโอเคเลย แต่ว่าเราไม่รู้ไงว่ากิ่งไหนแห้งหรือกิ่งไหนที่เขาตาย เพราะว่าใบมันร่วงแบบนี้ ใครไม่รู้ก็คิดว่ามันคงตายแล้ว <laughs> แต่ก็แต่งได้เนาะ มันเยอะไปก็ต้องแกะแต่งออกค่ะ มุมนี้ก็เป็นต้นแอปเปิลนะคะ แอปเปิล ส่วนแพรล่อนไม่เหลือแล้วค่ะ ใบร่วงหล่นหมดแล้วค่ะ แพรล่อนนะคะ ลูกแพรค่ะ ร่วงหล่นหมดแล้ว โอ้ย ให้ฟินอีกแล้วค่ะ มีแสงแดด มีแสงแดด นี่ก็ยังเป็นในสวนของเรานะคะ ถ้าผักกาดหอมเดินออกไปประตู ดึกดำบรรพ์นี้ <laughs> เราก็จะมองเห็น สวนด้านนอกที่เป็นชิงช้านะจ๊ะ เห็นไหมคะ นั่นชิงช้า ดูค่ะ ดูค่ะ ดูใบไม้ที่เขาร่วงหล่นลงมานะคะ อุ้ย ฟินค่ะ ฟินค่ะ เหมือนนกฝูงโตๆเลยเนาะ ว้าว ปลิวไหมปลิวไหมผักกาดหอมจะปลิวไหมนี่ค่ะขอบฟ้าสีคราม ค่ะมุมนี้ค่ะ โอ้ มุมที่มีเขียงน้อยซอยซานี่ <laughs> ไม่เหลือใบแล้วค่ะเป็นลูกพรุนนะคะปีนี้ไม่ติดลูกเลยค่ะลูกพรุน สกูตเตอร์ กุตเตอร์ วายเยอดู ทำอะไรคะ ฮะรูปหล่อ <laughs> รูปหล่อของคุณแม่มณี ค่ะเนี่ยพุ่มไม้ที่มัน ขึ้น ตามไหลตามรากนะคะ แต่เวลามันเปลี่ยนใบ ตอนมันเปลี่ยนสีก็สวยงามนะแต่ว่ามันเป็น ต้นไม้ที่ ขึ้นอยู่ตามสนามหญ้าด้วยค่ะคุณแลมโบ้ก็ลำบากเวลาตัดหญ้านะคะ เราก็พยายามที่ว่าเดี๋ยวจะต้องเอาเขาออกบ้างค่ะ ค่ะจำต้นเลินแบได้ไหมเอ่ยเลินแบที่ผักกาดหอมรีวิวในมุมนี้ค่ะ ที่ใบแดงๆแล้วก็ขึ้นมาแบบสวยที่สุดเลยในสวนนะคะ ตอนนี้ ใบเขาร่วงหล่นลงพื้นเป็นสีน้ำตาลแล้วจ้ะ ค่ะด้านบนไม่เหลือแล้วค่ะ เห็นไหมคะ เราก็เดินรอบๆสวนแล้วมาตรงนี้แล้วเนาะ โอ้ยตอนนี้ <laughs> ไม่รู้นิ้วจะแตกหรือเปล่านะคะดูนิ้วค่ะเหี่ยวเพราะว่ามันหนาวนะคะ เย็นเจี๊ยบเลยค่ะ มาดู โรสเดเดดรอนหรือว่ากุหลาบพันปีนะคะ เขา เริ่มมีดอกขึ้นมาแล้วค่ะ แต่เขาก็จะไปบานในฤดูร้อนนะคะ เนี่ยดูสิ แปลกเนาะมาตูมเอาฤดูหนาวสวยด้วยนะคะนี่ เยอะเลยค่ะกุหลาบพันปีจ้ะ โอ้ยไม่น่าเชื่อ <laughs> ได้รีวิวกุหลาบพันปี ในฤดูใบไม้เปลี่ยนสี ดอกปีที่แล้วไม่สวยนะคะพอเขาขึ้นมาแล้วหิมะลงพอดีค่ะ แต่ก็แปลกดีค่ะเพราะว่ามันมีตั้ง 3-4 สีเนี่ย สีแดงก็มี ฟินอะ ขอบฟ้าสีคราม อ่ะ มุมไกลเลยจ้ะ จัดให้ตามใจปรารถนาเลยนะคะ โอ้ เรารีวิววันนี้แล้วไม่ทราบว่ามันจะมีแสงให้เราได้รีวิวบรรยากาศฟินๆแบบนี้อีกหรือเปล่านะคะ เพราะว่ามันเริ่มหนาวมากแล้วจ้ะ นี่ ลองย้อนแสงดู ย้อนแสงไปที่เมเปิลเลย เรือนกระจกของเรานะคะ ในส่วนที่เหลือก็คือองุ่นจ้า องุ่นเขาก็เปลี่ยนสี สวยด้วย <laughs> เขาไม่ตายนะคะ ไม่ตายค่ะ แต่ว่าเขาก็สลบไปหน่อยเนาะยอดมัน เพราะมันเป็นพืชเมืองหนาวค่ะ เขาก็นิยมปลูกกันในเรือนกระจกนะคะ เอาไว้เป็นซุ้มค่ะ ใบสวยเลยทีเดียวจ้ะ สำหรับองุ่นของเรา ใบสวยเลยค่ะ ว้าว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  ได้ เดี๋ยวออกไปส่องด้านนอกกัน ดูค่ะ <laughs> กรอบเลยนะคะ เพราะว่าเขาติดกับกระจกอะค่ะ ใบกรอบเลย เป็นสีน้ำตาลเลย ดูค่ะว่าความหนาว มันมีความรู้สึกเหมือนต้นไม้อยู่ในกระจกเลยเนาะ นู่น ด้านบน องุ่นสีเขียวของเรา เขาก็ยังเขียวเหมือนชื่อเนาะ <laughs> หรือว่าทำไมเขาไม่เปลี่ยนสีเหมือนกับสีน้ำสีม่วงคะ มะเขือเทศก็ห้อยระโยงระยางเลยค่ะ <laughs> สุกบ้าง เหลืองบ้าง หานกกินบ้าง หนูกินบ้างเนาะ นี่ ตอนนี้ ไม่เหลือแล้วค่ะ อีลงปงเปง ก็พอได้ทำน้ำพริกอ่องสักถ้วยมั้ง หรือไม่งั้นก็เป็นน้ำเงี้ยว เดี๋ยวค่อยมาเก็บค่ะ หรืออาจจะใส่ส้มตำให้คุณเลมโบ้ หางจระเข้ของคุณเลมโบ้ก็ยังงามอยู่เนาะ หรือว่ามันชอบความหนาว แถมยังแตกหน่ออีกเยอะเลยค่ะ สตรอเบอรี่ไปแล้ว ขิงก็ไม่ต้องห่วงค่ะ ง่อย สะระแหน่เขา ก็พอเก็บได้นะคะ ถึงไม่งามค่ะ แล้วก็ เก็บได้ แต่ว่าถ้าเขาสลบไปอันนี้เขาไม่ตายนะคะ เขาก็ขึ้นมาทุกๆปีจ้ะ มาดูกันค่ะว่าเพราะอะไรผักที่ผักกาดหอมปลูกถึงงามคะ ก็เพราะว่าดินอินทรีย์นะคะ ดินที่เราไปเอามาจากคอมมูนนะคะ เป็นดินรีไซเคิลที่เขาเผากิ่งมงกิ่งไม้ทางรัฐบาลเขาจัดไว้ให้ค่ะนี่ก็คือร้อยโคนนะคะ ที่ผักกาดหอมไปลากมา ใน คลิป ที่ลง เก็บเห็ดรูปหัวใจอะค่ะ แต่ว่าเป็นช่องผักกาดหอมหอมสวีเดน2นะ ตอนนั้นผักกาดหอมไปเปิดอีกช่องหนึ่งค่ะ นี่แหละที่ไปเอาดินมา พอเอามากองกองไว้มาดูค่ะ หญ้าที่มันขึ้นนะคะ แล้วผักที่เราปลูกมันจะไม่งามได้ยังไงคะเนี่ยหญ้ามันขึ้นค่ะหญ้าอะไรบ้างนั้นก็ไม่รู้เหมือนกันนี่ดินที่เราเอามากองไว้นะ คิดดูค่ะ แล้วผักเราจะไม่งามได้ไงใช่ไหมคะเนี่ย ผักแพรวไม่ตายนะ มีใบเขียวด้วยนี่ เดี๋ยวเอาไปใส่ลาบค่ะ เด็ดไปใส่ลาบเห็ดลาบหมูได้เลย ก็เลยเก็บเอาใบเขา มังงนเลิศค่ะ ผัก ที่คุณแลมโบ้ชอบทานค่ะ ก็เดี๋ยวเอาไป ลวกเข้าช่องฟิตไว้ค่ะ คุณแลมโบ้เอาไว้ทำซุปใน ช่วงหนาวๆนะคะ นี่ค่ะ ก็อันนี้เป็นผักของเขา เดี๋ยวผักกาดหอมจะพาถอนแครอทดูนะ แครอทจ้ะ ถอนประจำนะคะ ที่บ้านก็ยังมีค่ะ นี่ หัวใหญ่เลย <laughs> อันนี้หัวกลม ใหญ่นะคะนี่ แต่ชอบหัวเล็กๆมากกว่าค่ะ อันนี้ก็เอาไปแกะสลักได้ เอาไป ต้มจืดเลยหัวเล็กๆผักกาดหอมชอบทานหน้าทีวีก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บค่ะ ตอนนี้ก็เขียวขึ้นมาอีก โอ้โหนี่ค่ะ ถอนง่ายด้วยนะ เพราะว่าดินเขานุ่มค่ะ นี่ ชอบถอนค่ะ แต่ว่าก็กินไม่ทัน โอ้ย กลมเหมือนคนปลูกแท้นอเอาอันนี้ก็แหว่งหน่อยหนึ่ง อันไหนอีก กลมใช่ ถอนดู นี่ค่ะ ได้แล้วแครอทจ้า ผักกูดเขาก็จะเหลือซาก ก็ดอแกแด้เนี่ยค่ะ ถ้าเฟิร์นเขาก็จะยุบไปทั้งหมดทั้งกอเลยนะคะ เนี่ยเดี๋ยวผักกาดหอมจะย้ายไปไว้ ท่าน้ำบ้างค่ะ เพราะว่ามันเยอะนี่คุณเลมโบ้ตัดออกบ้าง เพราะมันลามมาถึงสนามหญ้าเขาตัดหญ้าลำบากจ้ะ คุณเลมโบ้น่าจะตื่นแล้ว เพราะว่าได้เวลาแล้วค่ะ เขาจะตั้งนาฬิกาปลุกเอาไว้ นี่จ้าผักในฤดู <laughs> ใบไม้เปลี่ยนสีของเราค่ะ แครอทก็ พอยังเก็บได้นะคะ ผัก มะงุ่นเลิศก็ยังเก็บได้ค่ะ ค่ะ ในกอเขาก็ยังมีนะคะ ปล่อยให้เขาอยู่ตามธรรมชาติไปก่อนค่ะ เราไม่อยากไปดึงไปถอนเอาไว้บางลมเขาไว้บ้างค่ะ <laughs> แต่คุณลัมโบบอกว่าเดี๋ยวเขาก็ มีให้เรากินในช่วงหิมะ ตกเขาไม่ตายนะคะ ถึงไม่งามก็พอเก็บได้ก็ยังดีเนาะเนี่ยผักฝรั่งค่ะ หรือว่าเกลื่อนโคนคะน้าใบหยิกของเราก็พอเก็บได้ แต่เขาก็เฉาๆลงบ้างเนาะเพราะอากาศมันหนาวจ้ะ ก็เก็บไปปรุงอาหารอยู่บ่อยๆค่ะ ใช้สีเขียวๆของเขานะคะ คุณแลมโบ้ก็เอาไปทำซุปอยู่บ่อยๆจ้ะ วิตุนกลางสนามเลยล้ำเขตแดนไปเยอะเลยนะคะเนี่ย ตัดกันดีแท้เนาะ <laughs> สีส้มสีแสด ของใบไม้เปลี่ยนสีกับสนามหญ้าที่ยังคงความเขียวๆอยู่จ้า ดำตะปุ่มตะปิ่ม <laughs> กับคุยตุ่นนะคะ เฮ้ย ได้แล้วค่ะ แครอทผักและ ใบเมเปิลจะเอาไป ตกแต่งห้องโฮมสเตย์จ้ะ ค่ะ ก็แบ่งปันวิถีชีวิตของคนต่างแดนในช่วงฤดูใบไม้ร่วง และฤดูใบไม้เปลี่ยนสี มาฝากท่านที่รักแล้วก็ชอบในบรรยากาศแบบนี้จ้า ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะผักกาดหอมจะได้เก็บภาพบรรยากาศ ตามทุกฤดูกาลมาฝากกันบ่อยๆจ้ะ ค่ะ ขอให้โชคดีมีความสุขค่ะ ปลอดโรคปลอดภัยนะคะ เอาไว้พบกันคลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ